สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำไก่พิการ ตั้งแต่กำเนิดนะครับ ให้หาย แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม มาลองติดตามดูครับผม ว่าทำแบบไหนครับผม อันนี้นะครับ น้องพิการสองขานะครับ ตั้งแต่กำเนิดเลย คือปล่อยไปไงก็ พิการนะครับผม ผมจะทำให้หายพิการนะครับ แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ มาดูวิธีครับ เราต้องใช้เทปดำนะครับผม เทปดำเทปพันสายไฟนี่นะครับผม ตัดเป็นสองชิ้นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ตัดสั้นๆประมาณนี้นะครับ เอาใหม่ นี่นะครับ ตัดสั้นๆมานี้ครับ ประมาณนี้สองชิ้นครับ ใส่สำหรับใส่หนึ่งขานะครับผม มาลองดูครับ ทำแบบไหนครับ โอ้ย จับขาน้องไก่มานะครับ นี่ครับ เราก็ติดเทปลงไป ไม่ต้องกลัวน้องไก่เจ็บนะครับผม จัดระเบียบครับ จัดระเบียบ ให้นิ้วมันตรงนะครับ นะครับ แล้วก็ให้เหลือนิ้วก้อยไว้อย่างนี้นะครับ นะครับ ให้เหลือนิ้วก้อยไว้ เพื่อให้ไก่เดินได้นะครับ จับไปเลย ให้นิ้วตรงๆครับ ไม่ต้องกลัวน้องไก่จะเจ็บนะครับ เพื่อให้ขาเขาหาย ไม่พิการนะครับ ทีนี้เราก็จะใช้แผ่น เทปดำอีกอันหนึ่งแปะนะครับ แปะที่ขาไก่เลย แล้วเราก็รีดครับ รีดรีดช่องครับ รีด รีดเลย นี่ครับ รีดเลย ให้สวยๆนะครับ ให้นิ้วตรงๆตามที่เราต้องการนะครับ ประมาณสามวันครับเขาจะหลุดนะครับ นะมาดูขาต่อไปครับผม พอดีน้องพิการทั้งสองขานะครับ ถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็พิการจนโตครับ ทนเห็นสภาพไม่ไหวครับ พิการโตๆสงสารครับผม ถ้าถ้าเราทำยังไงก็หายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ดูขาต่อไป ขาต่อไปก็ทำเหมือนกันครับ นี่นี่งอมากเลยครับ งอเลย ก็จับขาเหมือนเดิม ติดเทปไปเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ติดเทปไปเหมือนเดิม ฮึบ แล้วก็จัด นิ้วให้ตรงนะครับ นะครับ จัดนิ้วให้ตรงเลย กล้องอาจจะไม่ค่อยซูมเท่าไหร่นะครับ <laughs> ก็ทนทนดูครับแล้วก็ พิจารณาตามนะครับ ผมก็ทำเหมือนกัน จัดให้ตรงนะครับแล้วก็ ใช้เทปดำปิดเลย ปิดลงไป แล้วก็รีดครับ รีดให้ตรงนะครับ รีดให้นิ้วมัน ตรงตามแบบที่เราต้องการนะครับ นะครับ นี้แม่ของเขาก็จะ สำรวจนะครับว่าลูกตัวเองเป็นอะไร แล้วนี่ก็ มากินพอสำรวจเสร็จแล้วก็ปล่อยปกตินะครับ มีเพื่อนไปสังเกตดูเอ๊ะขาเป็นไรนะ ยังจำไก่ตัวนี้ได้หรือเปล่าครับผม นี่ขาน้องตรงหมดแล้วนะครับ ผ่านไปสี่วันนะครับผม ขาตรงหมดแล้วแต่ไม่ยอมยืนกลัวคนมากครับ <laughs> กำลังเปียวเลยครับเนี่ย ขาตรงหมดแล้วนะครับผม หายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ทำแบบนี้ ผมรับประกันเลยครับหายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม หายทุกตัวที่ทำนะครับ ประมาณสามวันแล้วก็ มันก็จะหลุดไปเองเพราะว่ามันเป็นเทป พันสายไฟซึ่งมันไม่มีความเหนียวมากนะครับ ถ้ามันไม่หลุดเราก็มาแกะนะครับประมาณสามวันนิ้วจะตรงเป๊ะเลยครับไม่พิการเลยครับ ตรงตามที่เราจัดเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ